ตำนานผีญี่ปุ่น หญิงชราบนรถไฟเที่ยวสุดท้าย ในชนบทห่างไกลของจังหวัดนิงาตะมีรถไฟสายหนึ่งที่คนท้องถิ่น เรียกกันว่า รถไฟสายวิญญาณ เพราะเที่ยวสุดท้ายของวันนั้นมัก ไม่มีผู้โดยสารและจะวิ่งผ่านป่าทึบก่อน ถึงสถานีปลายทางที่ถูกปิดไปตั้งแต่สงครามโลก ว่ากันว่าหากคุณโดยสารรถไฟเที่ยวสุดท้ายของสายนี้ และหากคุณโชคร้ายพอจะเหลือเป็นคนสุดท้ายบนขบวนในช่วงที่รถไฟวิ่งเข้าเขตป่ามืดสนิทคุณจะเห็น หญิงชราผมยาวสีขาวซีด ขึ้นมานั่งฝั่งตรงข้ามคุณแม้ประตูจะไม่ได้เปิดเลยก็ตาม เธอจะไม่พูดอะไรนั่งก้มหน้าพึมพำเหมือนสวดบางอย่างเป็นภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่องเธอจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆเผยให้เห็นดวงตาขาวโพลนและรอยยิ้มที่ฉีกเกินมนุษย์จะทำได้หากคุณสบตาเธอแม้เพียงเสี้ยววินาทีเสียงในหัวคุณจะเริ่มได้ยินคำว่า คืนที่เก้าคืนที่เก้าคืนที่เก้าซ้ำไปซ้ำมาจนคุณเริ่มไม่สามารถแยกได้ว่าคุณยังอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงหรือไม่และเมื่อรถไฟจอดสนิท ในสถานีปลายทางที่ควรจะปิดไปนานแล้ว คุณจะพบว่าคุณคือผู้โดยสารเพียงคนเดียวยกเว้นหญิงชราที่นั่งนิ่งๆ และยังคงจ้องคุณอยู่ในความมืดตำนานท้องถิ่นเล่าว่าผู้ใดที่เห็นหญิงชราบนรถไฟเที่ยวสุดท้ายจะถูกตามหลอกใน คืนที่เก้าคืนที่ดวงตาเธอจะปรากฏบนเพดานห้องคุณเสียงเธอจะกระซิบจากใต้เตียง และในที่สุด คุณจะถูกเรียกตัวไป โดยสารรถไฟเที่ยวสุดท้ายตลอดกาลแค่กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น